สวัสดีค่ะ มาชมแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ ศูนย์แปด หนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สี่สี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสอง แปดสาม และแปดสี่ค่ะ เลขที่เน้นก็คือ สามเจ็ด สองแปด และ แปดสาม นะคะ เน้นสาม เน้นแปด แนวแนวนี้นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แนวทางฮานอย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะฮานอย สีนอยเลยนะคะ ที่มีเลขแปดมีหลายเลขอยู่นะคะ ศูนย์แปด สองแปด แปดสาม แปดสี่ และห้าแปดค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะมีเลขแปดมาสักหน่อยไหมวันนี้ส่วนเลขสามของเราก็ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามสอง และ แปดสาม นะคะท่านที่เสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ